แหวนพิรอดปิดตาของ หมอปู่นะครับจะมีการพอกด้วยผงคลุกรักนี่นะครับหนานะครับอย่างหนานะครับ นะครับผมให้ดูนะครับอย่างหนาเลยนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ ลักษณะโดยทั่วไปนะครับผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฐานบัวนะครับฐานบัวสองชั้นเนี่ยนะครับ ฐานบัวสองชั้นเนี่ยก็ ค่อนข้างจะหนาและใหญ่นะครับ แล้วก็มีพระปิดตาอยู่ด้านบนนะครับ นะครับ แล้วก็พอกพอกผงคลุกรักนี่อย่างหนาเลยนะครับอย่างหนาเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะของการปริแยกนะครับ เนื่องจาก